สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เกี่ยวข้องกับเพื่อไทยนะครับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเพื่อไทยตอนนี้ก็มีการพูดถึงว่าเพื่อไทยจะโดนยุบการเมืองจะเปลี่ยน หมอดูฮะ มากันเป็นรัวๆเลยทีเดียวไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์ และสังเคราะห์กัน
กรณีที่มีหลายคนกดดันให้คุณปูอัดลาออกจากสสพรรคก้าวไกลตรงนี้ มีแนวคิดบ้างไหมคะ
ผม ไม่ขอพูดถึงเรื่องนี้แล้วกันครับเพราะว่า ก็ ไม่ขอพูดเรื่องนี้ดีกว่าครับ
มีการเทียบมาตรฐานระหว่างพี่ปูอัดกับคุณเตอร์ครับที่ก่อนหน้านี้เมาแล้วขับแล้วมีการลาออกเลย อันนี้รุนแรงกว่าด้วยทำไมถึงแบบยังไม่ลาออกมีการตั้งคำถามนี้ในสังคม
ผมขออนุญาตไม่ตอบเรื่องนี้ดีกว่าครับ
เรามั่นใจว่าจะทนแรงเสียดทานทั้งในพรรคและก็ในสังคมได้ใช่ไหมคะหลังจากนี้
ก็หลังจากนี้ก็เป็นอยากให้ทุกท่านลองดูตามเอกสารครับที่ชี้แจงไปเรื่องอื่นผมอาจจะขอยัง
การแถลงรอบนี้คือเป็น
แสดงว่าที่ผ่านมาไม่เคยล่วงละเมิดใด ๆ เลยใช่ไหมคะไม่เคยมีสัมพันธ์อะไรกับน้องเขามากกว่าการที่แชท ข้อความใช่ไหมคะ
ก็เบื้องต้นขอให้เอกสารทุกท่านไปดูดีกว่าครับ เรื่องอื่นให้เป็นในส่วนของกกตที่กำลังจะเรียกปวดไปสอบ
กกตมีการเรียกไปหรือยัง
ยังครับ
การแถลงในวันนี้เกิดขึ้นเพราะว่าพรรคเป็นคำสั่งของพรรคก้าวไกลหรือว่าตั้งใจจะแถลงอยู่แล้ว
ส่วนหนึ่งทั้งสองส่วนครับทั้งสองส่วน
อันนี้เป็นการแถลงชี้แจงหรือว่าต้องการขอโทษตามเงื่อนไขของพรรคนะคะ
อะไรนะครับ
อันนี้เป็นการแถลงชี้แจงหรือเป็นการขอโทษตามเงื่อนไขของพรรคอะคะ
ก็
ทั้งสองประเด็น
ทั้งสองประเด็นครับ
ก็คือยังยืนยันเดินหน้าทำหน้าที่สสต่อไปไม่ลาออกแน่นอน
ก็ในส่วนของการลาออกนั้น ตอนนี้ก็อย่างที่ทราบเหมือนที่ผมได้ชี้แจงไปกับพี่น้องทุกคนนะครับว่า มีบางท่าน ไปร้องผมที่กกต แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนที่กกตจะโทรมาเรียกผมไปสอบสวน เพราะฉะนั้นผมขอพูดอีกหนึ่งครั้งเหมือนที่พูดในวันนั้นครับว่าเมื่อ กกตนะครับตรวจสอบ ถ้าผมบริสุทธิ์ ก็ต้องว่าไปตามบริสุทธิ์ แต่ถ้าผมผิดนะครับ ถ้าผมผิด อย่างสิ้นสุดข้อสงสัยในการพิจารณาตรงนี้ ผมก็พร้อมที่จะพิจารณาลาออกจากพรรคก้าวไกลครับ
มีการ
รู้จักกกตไหม กกตกลุ่มนี้นะครับ พี่น้องครับ เขาอยู่มา8 ปีแล้วนะ 8 ปีไม่ต่างจากศาลอันนึงนะครับที่นับ1 ถึง 8ยังนับผิดเลย เด็กนะครับ 3-4 ขวบยังนับ1 ถึง 8ยังนับถูกต้องใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ กกต.กลุ่มนี้ก็มาจากคสช.
ถามเลยครับว่าคิดว่ากกต.จะได้รับเป็นธรรมไหมผมก็มองว่าก็ท่านก็มีความเป็นธรรมในส่วนหนึ่งในฐานะเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากเข้าสู่กระบวนการนี้ครับเพื่อให้ทุกคนได้รับความเป็นธรรมจริงๆไม่ให้เป็นข้อหาของพรรคแล้วก็ของผู้ร้องเรียนที่รู้สึกว่า จะไม่รู้สึกว่า
กรรมการวินัยของพรรค นะครับได้พฤติกรรมในการคุกคามทางเพศจริงนะครับแล้วก็ถือว่า ขัดต่อวินัยของพรรคขั้นร้ายแรงและขัดต่ออุดมการณ์และคุณค่าของพรรคซึ่ง โทษสูงสุด สำหรับ กรณีนี้นะครับ ก็จะเป็นการให้พ้นจากสมาชิกพรรคโทษรองลงมาก็คือตัดสิทธิ์ที่พึงมีทั้งหมดแล้วก็คาดโทษ นะครับนะตามแต่กรณีนะครับ ก็ผลการลงมตินะครับ ของที่ประชุมร่วมระหว่างคณะกรรมการบริหารพรรคและสสของพรรคก็ออกมานะครับว่าในกรณีของคุณวุฒิพงษ์ทองเหลา นะครับสสปราจีนบุรีเนี่ย นะครับมติ ของที่ประชุมร่วม ก็ให้ขับออกจากการเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล นะครับ ส่วนอีกหนึ่งกรณีก็คือกรณีคุณชัยยัมพวานนะครับ ต้องบอกว่า มีพฤติกรรมใดๆอีกนะครับที่เป็นลักษณะเข้าข่ายคุกคามทางเพศจะต้อง ขับ จะต้องให้พ้นจากสมาชิกพรรค นะครับ นอกจากนี้ ที่ประชุมร่วมของกรรมการบริหารพรรคและสสของพรรคก้าวไกลยังเห็นว่า นะครับคุณชัยยัมพวานจะต้องออกมายอมรับผิด ไม่ยินดีที่จะขอโทษต่อผู้เสียหายและสังคมที่ประชุมของสสและกรรมการบริหารพรรคก็จะประชุมกันใหม่เพื่อมีมติขับออกจากการเป็นสมาชิกพรรค นี่ก็เป็น ต้องยืนบนหลักอย่างนี้ก่อนนะครับทั้งกรรมการวินัยของพรรคทั้งกรรมการบริหารพรรคและที่ประชุมร่วมระหว่างสสและกรรมการบริหารพรรคเห็นตรงกันว่า มีพฤติการคุกคามทางเพศจริงและขัดต่อวินัยพรรคขั้นร้ายแรงนะครับ เพียงแต่ว่าขั้นร้ายแรงเนี่ยจะมีมาตรการในการลงโทษหลายระดับ
การลงดาบของสสในพรรคก้าวไกลในครั้งนี้นะครับรวมถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นมากมายก่อนหน้านี้เนี่ยมันทำให้สังคมตั้งคำถามครับแล้ววันนี้เราอาจจะต้องกลับมานั่งคิดแล้วนะครับว่าพรรคก้าวไกลเองเนี่ย มีประสบการณ์มีคุณภาพมีมาตรฐานและมีความพร้อมมากพอจริงๆหรือไม่ที่จะเข้ามาบริหารและพัฒนาประเทศให้เกิดความมั่นคงและเกิดประโยชน์สูงสุดให้กับประเทศอย่างแท้จริงผมฟ้าครามนะครับ กับบุคลากรที่มากไปด้วยคนรุ่นใหม่ครับ ในภาพแรกในภาพที่ฉาบไว้ เรามองเห็นว่าเป็นบุคลากรที่เป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็มีคุณภาพ แต่ในการบริหารประเทศที่มีมูลค่าหลายล้านล้านบาทเป็นต้นทุนที่ปักหลังเราคนไทยทุกคนอยู่เนี่ย ผมกลับไม่แน่ใจเลยครับว่าพวกเขาจะเอาอยู่หรือไม่ มันมีความเสี่ยงมากมายเต็มไปหมดเลยครับ เพราะประเทศเราทั้งประเทศ ไม่ได้ประกอบอยู่แค่อุดมการณ์ วาทศิลป์ จริตและความชอบ หรือหลายๆสิ่งที่มันดูสวยงามหวือหวาน่าจับตามองน่าหลงไหลเป็นที่สุดมันไม่ใช่แค่นั้น ความพยายามในการยกเลิกการเกณฑ์ทหารครับแล้วก็ปฏิรูปกองทัพและก็คำดูถูกทหารว่าทหารมีไว้ทำไมย่ำยีกันมากๆเลยครับแต่ผมก็ทราบนะครับว่าหลายๆคนอาจจะไม่อยากเกณฑ์ทหารเนาะก็คงจะได้ใจน่าดู สืบเนื่องมาจากทหารครับมีความพยายามที่จะยุบกอรมนซึ่งเป็นฝ่ายความมั่นคงของชาติทั้งในและนอกประเทศซึ่งสำคัญมากๆความพยายามที่จะนิรโทษกรรมย้อนทั้งหมด เพื่อช่วยเพื่อนๆของตัวเองที่ทำผิดกฎหมายในมาตราต่างๆที่เกิดขึ้นกับสถาบันของเรา ความพยายามที่จะแก้ไขที่เหมือนยกเลิกในมาตรา 112 แก้ไขรัฐธรรมนูญนี้ที่ดีมากๆเป็นรัฐธรรมนูญที่ปราบนักการเมืองโกง กลิ่นความเจริญต่างๆทางด้านของสิทธิเสรีภาพที่ไร้กฎและระเบียบกำหนด ปัญหาภายในความมีเสถียรภาพของพรรคและแมเนจเมนต์ยังรอการแก้ไข
ถึงเวลาตรวจสอบคนอื่นนะครับ ทุกอย่างจะต้องโปร่งใส จะตรวจสอบงบสถาบันบ้าง จะตรวจสอบงบกลาโหมบ้าง จะตรวจสอบทหารบ้าง ตรวจสอบคนนู้นตรวจสอบคนนี้ ใช้คำพูดเลยว่าทุกอย่างจะต้องโปร่งใส แต่พอถึงเวลาที่สังคมทวงถามถึงใครคือ 22 สส นะฮะที่ลงมติโหวตไม่ให้คุณปูอัดเนี่ยถูกขับออกจากพรรคกลับบอกว่าอย่าล่าแม่มด นี่เป็นไงล่ะครับตรรกะของพรรคคนรุ่นใหม่ มันจริงไหมครับที่ข่าวมันมีออกมาว่าสสบางคนนะฮะที่ออกมาโพสต์ด่าคุณปูอัดหรือแม้กระทั่งตั้งโปรไฟล์ภาพเป็นสีดำเนี่ย แต่จริงแล้วก็เป็นคนที่โหวตไม่ให้ขับ คุณปูอัดสสที่คุกคามทางเพศ ออกจากพรรค อย่างนี้เขาเรียกว่า เล่นไพ่สองหน้า ถ้าตรวจสอบไม่ได้นะครับแล้วจะมีพรรคก้าวไกลไปทำไมครับ คำนี้คุณเคยพูดใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องเป็นที่วิจารณ์อย่างหนักเลยนะฮะเมื่อผู้ช่วยอาวุโสนะฮะของคุณตส ปูอัดเนี่ยได้ออกมาพูดทำนองที่ว่าทั้ง3ท่านที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยจริงๆแล้วแอบชอบตัวสสนะครับแต่ที่ออกมาร้องเรียนหรือมาดิสเครดิตกันแบบนี้เพราะว่า ไม่สมหวัง คือเหมือนกับแบบว่าก็ฉันชอบสสคนนี้แล้วสสไม่เล่นด้วยฉันก็เลยมา discredit นะครับแถมไม่มีใช้การใช้คำว่าก็ยังลอยหน้าลอยตาอยู่ได้ปกติ อันเนี้ยผมคิดว่าทั้งตัวคุณผู้ช่วยสสนะฮะแล้วคุณปูอัดนั่งไปนั่งคุยทำความเข้าใจกันใหม่นะครับว่าสรุปจากสิ่งที่ท่านผู้ช่วยพูดแบบนี้กับในวันที่คุณปูอัดแถลงคำขอโทษเนี่ย ผมมองดูแล้วว่าจริงๆเหมือนกับทางคุณเนี่ยไม่ได้รู้สึกเสียใจหรืออะไรเลยนะฮะมันยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าพรรคการเมืองพรรคนี้ มีแต่ของปลอมนะครับ
หมอดูก็มากันแบบรัวๆนะฮะก็ยืนยันว่าปีใหม่ปี 67 จะเกิดแดนศรีวิไลอีกคนหนึ่งก็พูดในลักษณะเดียวกัน นะก็บอกว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นรัฐบาลเศรษฐาทวีสินอยู่ได้ไม่นาน ปี 67 ก็จะเกิดแดนศรีวิไลเกิดขึ้นคนจะถึงเวลาที่คนไม่ดีจะต้องยุติแล้วในสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้น ในขณะที่นายสามารถ เจนชัยจิตวณิชอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ว่านะครับ ฟันธงนะชัวร์ก้าวไกลถูกยุบพรรคแตกพลิกขั้วของรัฐบาล นะฮะ สามารถก็ได้โพสต์ข้อความบอกว่า สถานการณ์การเมืองหลังวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้การเมืองไทยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนเพราะวันที่ 15 พฤศจิกายนศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำพิพากษาตัดสินคดี ถือหุ้น ITV ของพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล นะฮะรวมทั้งเอามาตรา 112 มาเป็นนโยบายในการหาเสียงตามรัฐธรรมนูญ นะฮะ มั่นใจว่าทั้งสองประเด็นจะส่งผลทำให้พรรคก้าวไกลถูกยุบอย่างแน่นอนโดยเฉพาะการแก้ไขมาตรา 112 ของคนไทยทั้งประเทศรับไม่ได้ เพราะ ถึงอย่างไรสถาบันพระมหากษัตริย์ต้องอยู่เหนือการเมืองมาโดยตลอดตั้งแต่รัฐธรรมนูญ กฎหมายฉบับแรกปี 2475 สามารถยังวิเคราะห์การเมืองได้ว่า หลังมีการยุบพรรคก้าวไกลสมาชิกเสียงจะแตกออกเป็นหลายฝ่ายเนื่องจากสถานการณ์ความขัดแย้ง นะฮะในพรรคเกิดขึ้นหลายครั้งโดยเฉพาะการประชุมพรรคครั้งล่าสุดที่มีมติขับสสปราจีนบุรีแต่ไม่ขับสสกรุงเทพมหานคร ที่มีคดีคุกคามทางเพศ ทำให้สองฝ่าย นะฮะเกิดสองมาตรฐานจะเกิดความขัดแย้งจนกระทั่งเป็นที่มาของสัญญาณจอดำจากสสหญิงในหลายคน นะครับชนวนเหล่านี้เชื่อมั่นว่าจากนี้พรรคก้าวไกลเสียงจะแตกอย่างแน่นอนทั้งยังมีการล่าชื่อ ให้เปิดชื่อคนอุ้มสสกทมด้วยนะครับนี่คือความขัดแย้ง ถ้ายุบพรรคก้าวไกลจะไม่เหมือนภาพการยุบพรรคอนาคตใหม่ในอดีตเพราะวันนั้นสสส่วนมาก เขาเดินตามไปพรรคก้าวไกลหมด แต่วันนี้151เสียงผมมั่นใจว่าไม่ถึง 60% ที่จะตามนายสุภชัยตุลาธนนะครับหรือแกนนำ แถว3ในพรรคที่ก่อตั้งใหม่ นะนายสามารถกล่าวแบบนั้นสามารถยังย้ำว่าที่ผ่านมาก้าวไกล ซึ่งมีเสียงมากข้างมากถึง151เสียง กลับไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองในการตรวจสอบรัฐบาลแต่ แม้แต่น้อยนะครับทั้งการอภิปรายทั่วไปอภิปรายไม่ไว้วางใจ และการยื่นถอดถอนนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้ดำเนินการใดๆทั้งสิ้นฉะนั้นเวลานี้มองได้ว่าพรรคก้าวไกลไม่มี เอกภาพ นะครับ ผลการเปลี่ยนขั้วรัฐบาลหลังกลางเดือนนี้แน่นะครับ ผมขอจำลองสถานการณ์ว่าถ้าสส จะเดินออกไปพรรคอื่นแน่ผมคิดว่าเหลือแค่70คนก็พอ ถ้าเดินไปพรรคอนาคตไกลนะฮะ จับมือพรรค พลังประชารัฐซึ่งมี40เสียงรวมเป็น110เสียงวันนี้ภูมิใจไทยเองก็ไม่แฮปปี้กับรัฐบาล จะได้เห็นหลายกรณีเกิดขึ้นมีสสภูมิใจไทยออกมาถล่มรัฐบาล ทั้งเรื่องเงินดิจิตอลทั้งเรื่องค้านหมอชลน่าน ถ้าพรรคภูมิใจไทยถอนออก71เสียง110เสียงบวก71เสียงเป็น181เสียงเอาประชาธิปัตย์มา25เสียง รวมไทยสร้างชาติ37เสียง ชาติไทยพัฒนา10เสียง รวม253เสียงก็เป็นรัฐบาลได้แล้วฉะนั้น15พฤศจิกายนมันจะเป็นการเปลี่ยนการเมืองหรือไม่จะปรับครม.เปลี่ยนนายกหรือไม่ ต้องจับตาหลัง15พฤศจิกายนไปแล้วการเมืองจะเปลี่ยนแน่นอน สามารถบอกแบบนั้น ก็เป็นมุมมองของนักการเมืองที่เอาปรากฏการณ์มาทำการวิเคราะห์ นะ จะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าก็เขาบอกถ้ายุบพรรคก้าวไกลก็เป็นแบบนี้ เอ๊ะมันอาจจะไม่ยุบพรรคก้าวไกลอย่างเดียวมั้ง นะผมว่านะ ไม่รู้ผมจะถูกหรือเปล่านะ ถ้าสมมตินะ พิธา ศาลมั่นใจมากว่าผิด ศาลในพักการทำงานพิธานี่ถ้าจะไม่รอดละ แล้วพรรคการเมืองเนี่ย ปรากฏว่านโยบายของพรรคซึ่งทุกคนทำเหมือนกันเนี่ย ก็ทำความผิดเหมือนกันคงไม่ใช่มีการยุบพรรคมั้ง คงจะเกี่ยวข้องกับบรรดาสสในพรรคด้วย ถ้าไอ้107 100เนี่ย151เสียงมันหายไปอ่ะ วุบทั้งหมด มันจะเกิดอะไรขึ้น หนึ่ง ก้าวไกล ก็จะไปตั้งพรรคการเมืองใหม่ เป็นก้าวหน้า นะขึ้นมาสมมุตินะ ก้าวหน้าขึ้นมา ถ้าหายวุบไป พอจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ กกต.ก็ยืนยันว่าใช้หลักเกณฑ์เดิมคนที่มีอยู่เดิม ก็กลับ มาลงสมัครเลือกตั้งได้แต่คนที่มีอยู่เก่าแล้ว ขอไปฮะคนสมัครเข้ามาใหม่เนี่ยทำไม่ได้ ก็หมายความว่า ก้าวไกลหรือไปตั้งชื่อใหม่ว่าก้าวหน้าก็สูญพันธุ์ก็ทำอะไรไม่ได้ นะครับจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นความผิดของคณะกรรมการการเลือกตั้งนะโปรดฟังคำพูดผมให้ดีนะ เป็นความผิดของคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ปล่อยให้มีการตั้งพรรคการเมืองโดยไม่มีการตรวจสอบประวัติ พฤติกรรมและการกระทำทั้งที่รัฐธรรมนูญเขียนไว้แล้วนะ พฤติกรรมการกระทำ ของคนที่มาขอจดตั้งพรรคการเมืองทำมันง่ายจนเกินไป เราก็ต้องมีการตั้งยุบตั้งยุบตั้งยุบอย่างนี้ไปเรื่อยๆในประเทศจีน นะฮะ ม็อบร่มเหลืองเนี่ย ไปขอให้มีตาการตั้งพรรคการเมือง คณะกรรมการการเลือกตั้งจีนไม่ให้ตั้งเลยนะของฮ่องกงไม่ให้ตั้งเลย ทั้งที่จีน ฮ่องกงปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย ไม่ใช่ระบอบคอมมิวนิสต์ไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยเขาไม่ให้ตั้งเลยนะ เขาไม่ตั้งเลย แต่กกต.ของประเทศไทย ให้ตั้งแปลกนะ มันก็เริ่มต้นจุดผิดพลาดของคณะกรรมการการเลือกตั้งก่อนนะ ซึ่งผมว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งท่านต้องพิจารณานะ ท่านก็เป็นผู้อาวุโสทั้งนั้นนะ ที่ผมพูดได้เต็มปากเพราะไอ้แก้ไขรัฐธรรมนูญ รอบหลังหลังจากคุณมีชัยเนี่ยผมมีส่วนแก้ด้วยและผมเข้าใจเจตนารมณ์ของผู้แก้ซึ่งหนึ่งในนั้นคือผู้ผมนะผมเลยพูดเต็มปากผมไม่มีชีวิตอยู่นะอีกท่านหนึ่งท่านเสียชีวิตไปละ คือท่านไกรสรตันติพงศ์นะครับ ผมจึงพูดได้เต็มปากว่า รัฐธรรมนูญเขียนไว้ให้แล้ว และได้มีการออกเป็นกฎหมายลูกแล้ว แต่ท่านก็ยังคงปล่อยให้มีการจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาอีกปัญหาซ้ำๆเลยเกิดขึ้นคนเขียนเจตนาไม่ต้องการให้เกิดแบบนี้อีก เพราะมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในการยุบพรรค ไทยรักไทย นะ พลังประชาชน แล้วก็ต้องมายุบอีกแล้วก็มีการตั้งกันใหม่พวกเดียวกันตั้งพวกเดียวกันก็ย้ายไปย้ายมา ซึ่งมันไม่ก่อเกิดประโยชน์อะไรให้กับประเทศ เอาละนั่นคือสิ่งแรกที่ผมอยากจะเรียนสิ่งที่สอง สามารถเขาบอกว่ายุบพรรคก้าวไกลเสร็จ นะฮะไอ้คนของพรรคก้าวไกลก็จะแตกไปอยู่พรรคนั้นแตกไปอยู่พรรคนี้ เขาเอาสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้ว มาวิเคราะห์ ซึ่งการวิเคราะห์ลักษณะดังกล่าวมีทั้งถูกและมีทั้งผิด แต่โดยส่วนใหญ่มันจะผิดมากกว่ามันจะถูก เพราะหลักยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงเนี่ย เขาจะไม่เดินยุทธศาสตร์การเมืองให้เหมือนเดิม วิธีเดิมเพราะผลจะออกมาเป็นเหมือนเดิมเขาจะไม่ทำกันคนโง่เท่านั้นที่ทำ คนฉลาดเขาไม่ทำกัน นะครับ และ ผมเรียนหุ้นส่วนเนี่ยใจเย็นๆเย็นๆเย็นๆ นี่เข้าใจเขาว่าใจเย็นของผมแล้วยัง เห็นพฤติกรรมของการกระทำของนักการเมืองและพรรคการเมืองแล้วยัง แจ่มแจ้งแดงแจ๋ยัง ต้องเป็นรัฐบาลต้องเป็นให้ได้คนรุ่นใหม่ต้องมาเป็น วันนี้เป็นไง แฉกันเอง ซัดกันเอง เปิดโปงกันเอง ทุกอย่างปรากฏให้ประชาชนเห็นเชิงประจักษ์ เฮ้เฮ้เฮ้ไปไหนหมดล่ะ ต้องล้มการปกครองต้องเปลี่ยนกษัตริย์โอ้ยพวกเขาต้องใหญ่กว่าพระมหากษัตริย์ วันนี้เป็นไง โดนไปพันกว่าคดี ติดคุกกันไปครึ่งหนึ่ง ไม่รอดไม่รับการประกันตัวผู้บงการเดินขึ้นศาลเดินขึ้นศาลเข้าคุกเข้าตารางไปแล้ว จับปล่อย สาวผู้บงการกำลังแผงฤทธิ์ ตอนนี้ไม่มีการจับปล่อยแล้ว สาวผู้บงการอย่างเดียว เข้าคุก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  อย่างเดียว ถามว่าจะเป็นอย่างที่สามารถบอกไหมยุบก้าวไกลเสร็จเดี๋ยวมันจะแตกไปซ้ายไปขวา ผมว่าในข้อที่จริงเนี่ย ประการแรกคือ เขาทำความผิดหรือเปล่า เขาทุกคนเนี่ยไอ้171คนเขากระทำความผิดไหม ถ้าเขาไม่กระทำความผิดก็รอดไป แต่เขากระทำความผิด เฉพาะพรรคก็โดนไปแต่ถ้าทุกคนยืนยันนโยบายเหมือนกัน151คนทุกคนก็ต้องได้รับผลกรรมเหมือนกัน ได้รับผลกรรมเหมือนกันในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 ไม่ใช่จบแค่ว่าพ้นจากตำแหน่งถูกตัดสิทธิ์การเมืองไม่ใช่นะฮะ ติดคุกทั้ง151คน เพราะรู้อยู่แล้วว่าการกระทำดังกล่าวมันผิด ยังเจตนากระทำความผิด ซึ่งมันเขียนได้หมดแล้วในรัฐธรรมนูญน่ะ ไปอ่านดู พิธาที่โดนคดีเนี่ยก็รู้อยู่แล้ว ว่าถือครองหุ้นเป็นสสมาแล้ว4ปีรู้อยู่แล้วว่าการถือครองหุ้นสื่อผิดกฎหมาย ก็ยังมาถือครอง การเอาผิด พิธามันต้องอ้อมแบบผิดตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะ ซึ่งเป็นสิทธิ์ ของคณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งสามารถฟ้องสู่ศาลได้ และที่สำคัญก็คือว่าอำนาจนี้ พ้นจากตำแหน่งมาแล้วก็สามารถฟ้องร้องและศาลสามารถเอาผิดได้เพราะเขียนปลายเปิดไว้ในธรรมนูญ แก้128มาตราหลังจากคุณมีชัยฤชุพันธ์ ได้เขียนออกมาแล้ว นี่คือสิ่งที่ประชาชนคนไทยควรจะรู้เพราะมีเจตนาที่จะเอาผิดกับนักการเมืองและพรรคการเมืองที่เข้ามาเพื่อต้องการโกงกินทุจริต ก็เริ่มต้นมันเริ่มต้นจากตัวมันเองมันยังทุจริต นับประสาอะไร จะไม่มาทุจริตประเทศชาติ ที่จะมาปกครองคนไทย 63-64 ล้านคน นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้อยู่ที่ศาล นะครับ ใคร ที่อยากจะไปตั้งพรรคการเมืองใหม่เข้ามาก็เป็นสิทธิ์ของเขา นะฮะ ถ้าหนีทะเลไปทะเลมาผลที่ออกมาเป็นอย่างไร ผมว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เนี่ยต้องคิดให้ดีนะ ว่าปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆได้อย่างไร ทั้งที่เขียนรัฐธรรมนูญไปแล้วไม่รู้มาตราไหนไปเปิดอ่านดูไปเปิดอ่านดู นะกฎหมายลูกเป็นยังไง นะ รอบนี้ ที่เกิดขึ้นก็คงจะเกี่ยวข้องกับ ความผิดพลาดตัวแปรต้นมาจากพลเอกประยุทธ์ ที่มอบอำนาจให้เขาไม่มีปืนก็ให้เขาไม่มีระเบิดก็ให้เขาไม่มีรถถังให้เขาไม่มีอาวุธนิวเคลียร์ก็ให้เขา ทุกอย่างก็วนกลับมาที่เดิม ถ้าเป็นอดีตที่ผ่านมาวันนี้เวลานี้ เฉลี่ยประมาณ10 ปี ก็เกิดการรัฐประหารไปเรียบร้อยแล้ว แต่โชคดี คนที่เขาสังเคราะห์ไม่ใช่วิเคราะห์เอาผลการวิจัยตลอด90 ปีทั่วโลก มาทำการยืนยันในวิธีการแก้รัฐประหารต้องแก้วิธีนี้ คือต้องยึดหลักนิติรัฐ และยึดหลักนิติธรรม โดยมีการตั้งองค์กรใหม่เพิ่มขึ้นมา เรียกว่าองค์กรอิสระโดยเอาศาลและอัยการออกจากนักการเมืองออกจากพรรคการเมืองออกจากการเมือง เพื่อให้เป็นอิสระในการพิพากษาอรรถคดีให้เกิดความยุติธรรมเพื่อประโยชน์ของประชาชนทั้งประเทศนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรงก็เพราะเราทั้งหลายตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสนอนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย ตื่นจากฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยต้องเหน็ดเหนื่อยใช้เกินตัวไป มาขยันทำกินปลดหนี้สินด้วยใจกลับมาใช้ของไทยช่วยกันเอง
ตื่นจาก fake news ปลุกปั่น หลอกลวงกันหลงแชร์ต่อไป ช่วยให้เช็คก่อนแชร์ในกระแสใดๆผิดไปแล้วย่ำแย่เสียใจ
ตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสน อนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย
ตื่นจากลุ่มหลงงมงาย มีมากมายหวังให้ศรัทธา มาเพื่อล่อลวงกันเพื่อจะหวังเงินตราเชื่อไปแล้วพลาดท่าเสียใจ
ตื่นจากหลงพลังพลาดผิด ยาเสพติดเส้นทางให้วอดวาย การพนันมอมเมาจะปวดร้าวปางตายถ้าตกไปเป็นทาสของมัน
วันนี้พวกเราจงตื่นฟื้นจากการเห็นแก่ตัวเห็นแก่เพียงครอบครัวและเพื่อนพ้องให้กลับมาเพื่อกันให้กลับมาปรองดองวันนี้เราต้องกลับมารวมใจกันกลับมาทำประเทศเราให้มันสดใสกลับมาทำให้ประเทศไทยสดชื่นไปทั้งพ้องถ้าหากว่าในวันนี้เรายังไม่คิดจะปรองดองในวันหน้าเราคงต้องแตกสลาย
ตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสน อนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรงก็เพราะเราทั้งหลายถ้าว่าหลับมัวหลงเราก็คงเมื่อลายเราต้องเร่งขนขวายตื่นเถิดชาวไทย